หลังจากที่เราเก็บของออกจากห้องครัวเนี่ยบอกเลยว่ามีของให้ทำความสะอาดเยอะมาก และระหว่างที่เรารอห้องครัวเสร็จเนี่ยเราก็จะไม่อยู่นิ่งนะคะทำการสั่งตัวน้ำยากันจับคราบน้ำมันมาเลยค่ะ เห็นเขารีวิวว่ากันจับคราบน้ำมันได้ดีมากๆเลยค่ะ เราเนี่ยอยากเอามาใช้กับพวกด้ามจับแล้วก็พวกฝาหม้อมากๆ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่ามันมีพวกคราบน้ำมันต่างๆ เยอะมาก และข้อดีของน้ำยาซีเวเนี่ยก็คือเราแค่ฉีดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะทุกคน พอปล่อยไว้สักพักหนึ่งเนี่ยพวกคราบน้ำมันต่างๆ มันก็จะละลายออกมาแบบนี้เลยค่ะ สามารถนำผ้ามาเช็ดออกได้เลยค่ะ แต่ของเราจะเทน้ำลงไปเลยนะคะ แทบไม่อยากเชื่อสายตาเลยจริงๆ ว่าฝาหม้อเก่าๆเนี่ยมันจะกลายเหมือนใหม่แบบนี้ เงาใสแทบจะเป็นกระจกแล้วค่ะทุกคน แม้กระทั่งคราบน้ำมันที่ติดอยู่ตรงน็อตเนี่ยมันก็ออกให้เหมือนกัน คือมันสะอาดหมดจดมากทุกคน ไม่ต้องใช้แรงเลยจริงๆ และบ้านไหนใครที่คราบน้ำมันชอบติดตรงด้ามจับตรงนี้บ้าง และเวลาเอาไปล้างนะมันจะไม่ออกเลยทุกคน พอเจอน้ำยาซีเวไปบอกเลยว่าออกง่ายมาก และตัวนี้ก็ยังช่วยกำจัดเชื้อโรคได้ถึง 99.9% อีกด้วย อ่ะ ให้ดูหลังล้างออกนะคะทุกคน ใหม่เอี่ยมเลยค่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมคนถึงรีวิวตัวนี้กันเยอะมาก เพราะว่ามันใช้ง่ายแถมประหยัดแรงได้เยอะเลยค่ะ ส่วนพิกัดน้ำยาเดี๋ยวเราปักไว้ในตะกร้าให้นะคะ คลิปหน้าผักขมจะเอาอะไรในครัวมาล้างอีกนะ มาลุ้นกันค่ะ